ครับ
ครับที่แพทสเตเดียมนะครับคู่ 20 นาฬิกา สิงห์ท่าเรือพบกับราชบุรีมิตรผลก็เป็น2ทีมที่น่าจะไม่มีลุ้นอะไรกันแล้วนะครับแต่ว่า ดูว่า2ทีมนี้เล่นกันนี่สนุกแค่ไหน เริ่มมา3นาทีเล่นในแพทสเตเดียมก็ต้องเล่นแบบนี้แหละครับสิงห์ท่าเรือได้ยิงด้วยซ้ายแม่หลุดกรอบออกไป
ใครนั่งดูคู่นี้อยู่ต้องชมเชยคู่นี้เล่นแบบแม่คนเข้าไปเสียตังค์ดูนี่ไม่เสียดายเลยแหละครับ
ดูครับใส่กันเต็มทุกช็อตนี่เพิ่ง8นาทีนะครับเนี่ย วิ่งอัดกันระเนระนาดหมดสุดท้ายได้จบด้วยซ้ายคนนี้ครับโอ้โห
และนี่ไม่มีผลทั้งคู่นะครับอยู่กลางตารางทั้งคู่โอ้แต่เล่นกันแบบ
ใช่ครับ เลอันโดครับ ยิงลูกนี้ต้องเซฟ ช่วงหลังกลับมาแล้วนะครับคิงเลอันโดดูราชบุรีบ้างจังหวะคอสก็ไปในกรอบแล้วโอ้โหได้สะบัดโหม่งลูกนี้หลุดกรอบไปนิดเดียว
ออกไปได้อย่างไรนะครับ
ฟาบิโอโลเปสครับกองหน้า
บราซิลไหมคนนี้
ใช่บราซิลครับ วันนี้มีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงครับ สิงห์ท่าเรือขึ้นมาอีกที่บอลมาถึงเรนโดดีดลูกนี้โอ้โห1-0ครับโอ้โหยิงอย่างนี้
แล้ว วันนี้นี่แข่งส่งเข้าประกวดได้เลยนะผู้
สุดยอดครับ
ทำประตูยอดเยี่ยมลูกนี้นะครับผมว่าส่งเข้าประกวดเลย
ดูแฟนสิงห์ท่าเรือสะใจ จังหวะให้เข้ามาแล้วนี่ครับเบียดได้แล้วเบียดใหญ่นินวงครับแล้วก็ดีด
แล้วดี ดเลยตรงนี้
ก็ครับ1-0จังหวะให้เนี่ยเป็นแปรเด็กซิกิมิชนะครับจังหวะให้มาสวยมากแล้วโอ้
น้ำหนักทิศทางหยดย้อยจริงๆ
1-0ครับ นำแล้วแต่ว่าลุยต่อครับวันนี้โอ้โหแฟนบอลในแพทก็เยอะมงเช็ดมาเดียวเดียวโอ้โหในกรอบ เหมือนจะแทงเข่าหรือเปล่า
ใช่แหละครับศูนย์หน้าที่ดีต้องทุกรูปแบบแล้วครับลูกนี้ยิงไม่ได้เท้าไม่ได้ก็ใช้ส่วนอื่นของเล่นแล้วครับรองเท้า
โอ้โดนนำแล้วโดนบุกหนักเพราะฉะนั้นราชบุรีต้องลุยบอลทางซ้าย ใหญ่เปิดเข้ามาเอ้าแล้วลึกมาถึงอย่างนี้เสร็จเลยครับ เฮอร์เบตตี้เฟอร์นันเดส
คนยิงประตูนี่ก็ซุปเปอร์สตาร์สองทีมเลยนะครับแม่
ใช่ครับ เป็น key man ตัวหลักของทั้งสองทีมจังหวะ cross มานี่ครับ แล้วอย่างที่ตามข่าว ติมอร์เลสเต้อยากได้เฮอร์เบตตี้เฟอร์นันเดสไปเล่น
อยากได้ยังไงดูนะครับ
โอ้แล้วดูครึ่งหลังครับ
แล้วก็
ท่าเรือได้อ้าวล้ำหน้าไม่ได้ครับโอ้โห
<laughs> นี่แหละครับมันบ่งบอกถึงความเต็มที่ของนักเตะทั้งสองทีมว่าเนี่ยแหละครับเล่นนี่คืออาชีพที่แท้จริงเลยครับอาชีพของตัวเองต้องเต็มที่ทุกหยดหยดแล้วครับเนี่ยเล่นแล้ว
คือจังหวะที่ยิงเข้าเนี่ยคนที่ยิงไม่ล้ำนะครับแต่ว่ามีคนที่ยืนล้ำอยู่ตรงนั้นก่อนยัง 1-1 ครับท่าเรือแต่ยังลุยอ้าวแล้วหลุดมาในกรอบจังหวะนี้เลือกยิงโอ้โหหลุดกรอบไปนิดเดียวแฟนนี่เฮเกอร์ไปแล้วครับข้างหลัง
โอ้โห หลังประตูนี่โดดไปแล้วล่ะครับแม่
จังหวะเกมนี่ลุยใส่กัน ไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย บอลทางขวาของราชบุรีบ้างหลังจากโดนบุกอยู่นานตวัดเข้ามาในกรอบลูกนี้เรียบร้อยครับพลิกขึ้นนำ2-1
โอ้โห
คราวนี้แพทสเตเดียมเงียบบ้างครับฟาบิโอโลเปส โอ้โหนี่คือคุณภาพจริงๆคือ2ทีมไม่เคยเจอกันในลีกวันอยู่แล้ว
นี่ฝั่งราชบุรีใช่ไหมครับสีส้มเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ ดูครับจังหวะตวัดเข้ามาโอ้จุดนัดพบเลยครับ
นี่แล้วแฟนบอลเข้ามาคุ้มค่าจริงๆ
2-1 เพราะฉะนั้นสิงห์ท่าเรือในบ้านด้วยศักดิ์ศรีลุยต่อแล้วมงเช็ดลูกนี้โอ้โห ตีเสมอจนได้ครับ ซิกคิมิชครับ นี่คือนักเตะที่เล่นลูกกลางอากาศดีอยู่แล้วครับโอ้โหมงเต็มๆ 2-2 ครับ นี่ยังกับนัดชิงชนะเลิศ <laughs> ดูครับโอ้โหสะบัดลูกนี้หมดสิทธิ์
เขาสะบัดไงเขาใช้หน้าผากหม่งเลยสังเกตดูครับถึงเขาจะสะบัดหัวไงให้โดนหน้าผากครับ
แล้วก็เป็น 90 นาทีที่สุดๆจริงๆครับที่แพทสเตเดียมเสมอกันไป 2-2 ครับแบ่งกันไปทีมละ1คะแนนแต่ว่าโอ้โหเกมมันมากๆครับ
ก็มีโอกาสทั้ง2ทีมนะครับสำหรับสิงห์ท่าเรือแล้วก็ราชบุรีนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยได้แค่ ทีม